เราต้องหา hedgehog strategy อะไรที่ที่เราทำแล้วเนี่ยเราเก่งที่สุดเมื่อเทียบกับบริษัทอื่นทำไมเราควรจะมีพื้นที่อยู่บนโลกใบนี้บริษัทเราเกิดมาเพื่ออะไร mission อะไร คนที่เรารับเข้ามาอยู่บนรถบัสแล้วเนี่ยกลุ่มคนพวกนี้ทำอะไรเก่งที่สุด หน้าที่ของคนสร้างนาฬิกาเนี่ยหรือ founder เนี่ยครับเปรียบเทียบง่ายๆเหมือนเรามีรถบัสอยู่คันหนึ่งหน้าที่ของผู้ก่อตั้งก็คือคัดว่าใครจะขึ้นรถบัส ใครจะออกจากรถบัส แต่วิธีการคัดก็คือ hire slow fire fast แล้วบอกบางคนมีเกณฑ์ยังไงว่าจะคัดคนเข้ามา ถ้าเราสัมภาษณ์ใครแล้วมันมีคำว่าไม่แน่ใจ rule of thumb กฎง่ายๆเลยครับ no ต้องมั่นใจจริงๆ ถ้า ดี เอ็น เอ ที่ไม่ดีอยู่นานๆ ก็จะลามไปทั้งองค์กร สุดท้ายบริษัทก็จะกลายเป็น B C D F ลงเขาพอหลังจากคัดคนเสร็จเนี่ยนะครับหน้าที่ของ founder เนี่ยก็คือต้องดูด้วยว่าให้ใครนั่งหน้ารถบัส ใครนั่งข้างหลังรถบัส เอาคนที่เก่งที่สุดอยู่ข้างหน้ารถบัส แปลว่าอะไรครับ เอาคนที่มี potential ที่เก่งที่สุดของบริษัทเราเนี่ยให้ทำงานบนโอกาสหาโอกาสใหม่ๆ และให้คนที่เหลือเนี่ย solve problem อยู่ข้างหลังรถบัส แปลว่าอะไรครับ แปลว่าทุกบริษัทมีปัญหาหมด ไม่มีบริษัทไหนไม่มีปัญหา อย่าเอาคนที่เก่งที่สุดมาแก้ปัญหาในองค์กร ทุกบริษัทที่เป็น visionary company มี structure นี้หมด พอเรามีคนที่พร้อมแล้วเนี่ย leader ของเรา ในทุกองค์กรจะมีทั้งหมด ห้า level ของ leader level ที่ หนึ่ง ก็คือเป็น team member ที่ดีที่ที่ team work อะไรทำงานกับทุกคนได้ level ที่ สาม คือเป็น management ที่ manage คน manage project level ที่ สี่ คือคนที่มี vision นะ share vision drive คนได้ให้ทำงานให้ทำตาม vision อันนี้ inspire คนได้ แต่ level ที่ ห้า เป็น leadership ที่ถึงขนาดที่เอาบริษัทก่อนตัวเอง ทุกบริษัทมีแต่ต้องหาคนนี้ให้เจอ อย่างแรกคือต้องหา level ห้า leadership ให้เจอ พอเราเจอแล้วเนี่ยคือคนประเภทนี้ก็คือเขาจะเอาบริษัทมาก่อนเขาอะครับเขา sacrifice ทุกอย่างให้บริษัทประสบความสำเร็จ แล้วอย่างที่สองที่ลักษณะหน้าต่างคนกลุ่มนี้มีก็คือ เขาคิดไปถึงขนาดที่ว่าถ้าบริษัทไม่มีเขาบริษัทต้องอยู่รอดยังไง พอเราเจอ leadership ที่เป็นประเภทนี้นะครับ homegrown promotion homegrown management promote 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 ให้เป็น leader ขึ้นมา การรับสมัครคนเนี่ยเป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่ underestimate ให้คนอื่นทำแต่ความจริงมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลย เพราะฉะนั้นเวลาเราเราจะคัดใครได้เนี่ยอย่าอย่า optimize for skill set optimize for mindset เพราะว่าสิ่งที่เปลี่ยนยากคือ mindset ของคน จะหาคนยากมากเลยที่มี core value ที่เหมือนกัน เชื่อมั่นใน mission ของบริษัทเหมือนกัน culture การทำงานเหมือนกัน แต่ skill การทำงานทุกคนมีสองแขนสองขา มันฝึกกันได้ อันนี้เราเรียกว่า disciplined people ไม่ใช่ control แต่เป็นการมีวินัยในการทำสิ่งพวกนี้ พอเราคนเก่งๆมารวมกันแล้วแล้วเรามี level ไฟว์ leadership แล้วเนี่ยเราต้องสร้างสภาพแวดล้อมให้มีสิ่งที่เรียกว่า challenge and commit ทุกคนต้องกล้า debate กล้าเถียงกันโดยที่ไม่ต้องรักษาน้ำใจกัน เพราะว่าไอเดียที่ดีที่สุดไม่ได้มาจากคนที่เงินเดือนสูงที่สุด ไอเดียมาจากทุกที่ทุกเวลา แต่เราต้องหน้าที่ของผู้ก่อตั้งคือสร้างสภาพแวดล้อมให้มีการกล้าที่จะ ให้ความคิดเห็น จนมันเป็นไอเดียที่ที่ดีที่สุด พอเราหา consensus เจอเนี่ยเราต้องมีสิ่งที่เรา commit ด้วย challenge and commit commit คือถ้าในใจเรารู้สึกว่าเราไม่เห็นด้วยกับอันนี้เลย แต่เป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่มันมันคือ consensus แล้วเนี่ยเราต้องเป็น team player ที่ดีด้วย ยังไงในเมื่อเราตัดสินใจร่วมกันแล้วก็เอามันไปลุยสู้ร่วมกันทีมเดียวกัน มันต้องมี commit อะครับ ต้องสร้างสภาพแวดล้อมแบบนี้ให้ได้ Hedgehog strategy นะครับ Hedgehog เนี่ยแปลเป็นภาษาไทยคือเม่น เขาบอกว่าเจ้าป่าจริงๆไม่ใช่เสือนะครับหรือสิงโต เจ้าป่าจริงๆคือเม่น เสือสิงโตเปลี่ยน angle เปลี่ยน action มีกลไกเจ้าเล่ห์เต็มไปหมด พอมันจะกินเม่นเม่นมี action เดียว หดตัวหนามพุ่ง ชนะตลอด เราต้องหา hedgehog strategy อะไรที่ ที่เราทำแล้วเนี่ยเราเก่งที่สุด เมื่อเทียบกับบริษัทอื่น ทำไมเราควรจะมีพื้นที่อยู่บนโลกใบนี้บริษัทเราเกิดมาเพื่ออะไร mission อะไร คนที่เรารับเข้ามาอยู่บนรถบัสแล้วเนี่ยกลุ่มคนพวกนี้ทำอะไรเก่งที่สุด เพราะฉะนั้นเราต้องเจอก่อนว่า hedgehog ของเราคืออะไร พอเราเจอปุ๊บเรา passionate กับ hedgehog นี้มันหรือเปล่า ถ้า passionate ปุ๊บ focus ทำสิ่งเดียวให้มันดีไปเลย บริษัทที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาไม่ได้เป็น pioneer ของเทคโนโลยีนะครับ แต่เขาเป็น pioneer ของ application ของเทคโนโลยีต่างกันนะครับ อย่างถ้าบริษัทผมเนี่ยผมไม่ได้เป็นคนคิดค้นบล็อกเชนแต่ผมเป็นคนเอาบล็อกเชนมาแก้ไขปัญหาให้กับลูกค้า คือ application ของเทคโนโลยี หลังจากที่เรารวมคนเก่งๆมาแล้วเนี่ยรวมมี level ไฟว์ leadership มาแล้วเนี่ย มี hedgehog strategy แล้วเนี่ยสร้าง environment ที่ทุกคนกล้าออกสิทธิ์ออกเสียงแล้วก็ commit ได้ร่วมกันแล้วเนี่ยอะไรที่มันเข้ามาแล้วมันไม่ใช่ สิ่งที่เราวางไว้ต้อง say no ให้เป็นนะครับเพราะว่าเวลาเป็นสิ่งที่แพงมากๆเลย อย่าจับทุกอย่างฉะนั้นเราต้องมี discipline action ด้วย แล้วคอย remind ทุกคนในองค์กร ซึ่งการสร้างแบบนี้มันคือการสร้างนาฬิกา ไม่ใช่การบอกเวลา คนที่อยู่ในรถบัสเนี่ยควรจะบอกเราว่าไอเดียที่ดีคืออะไร ในอีกหนึ่งปี สอง ปีข้างหน้า เราไม่ควรจะเป็นคนบอกเวลาไปบอกเขา แล้วคนกลุ่มนี้เนี่ยเขาจะลองไอเดียใหม่ๆ มันจะมาตลอด นี่คือนาฬิกาที่บอกเวลา ไม่ได้มาจากคนใดคนหนึ่ง กลุ่มคนมาทำงานร่วมกันที่เก่ง ไอเดียมันจะมาตลอด เรารู้ไหมครับว่าสิ่งที่มันเปลี่ยนทุกยุคทุกทุกสมัยเนี่ย คือผลิตภัณฑ์ หน้าที่ของผู้ก่อตั้งบริษัทคือไม่ใช่ product design นะครับ เพราะว่า product มันเปลี่ยนทุก generation แต่คือ organizational design คือการสร้างนาฬิกาเนี่ยนะครับที่ต้องสร้างสภาพแวดล้อมทุกอย่างที่เพิ่งพูดมา